เพราะหวังจะทำให้ทุกคนพอใจ พอทำไม่ได้อย่างที่หวังจึงทุกข์ ควรวางใจอย่างไรในกรณีนี้ ไอ้ตั้งความหวังเนี่ยมันเป็นสาเหตุให้ทุกข์ คือเราไม่มีหน้าที่ที่จะกระทำให้คนทุกคนพอใจ แต่หน้าที่ของเราที่แท้จริงก็คือเรามีหน้าที่รู้เท่าทันใจของตัวเราเอง ถ้าเรายังปฏิบัติธรรมเพื่อคนอื่น มันก็จะทุกข์ตลอดไป แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมเพื่อให้เห็นความเป็นจริง เป็นการปฏิบัติเพื่อตัวเอง เพื่อตัวเองก็คือเห็นความเป็นจริง เมื่อเห็นความเป็นจริง ใครจะพอใจหรือไม่พอใจมันก็เรื่องของเขา แต่ตัวของเราเห็นความเป็นจริงแล้ว มันไม่ทุกข์เนี่ยที่ทุกข์เพราะมองไม่เห็นความเป็นจริง มองไม่เห็นความเป็นจริงว่าความรู้สึกแต่ละความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วดับไป เกิดขึ้นแล้วดับไปเนี่ยนี่คือความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือความรู้สึกมีเกิดมีดับ เรามีหน้าที่ตามดูความจริงก็คือความรู้สึกที่เกิดแล้วดับ นี่คือหน้าที่ของตัวเรา หน้าที่ของเราก็คือโยนิโสมนสิการกับสติปัฏฐาน เพื่อพัฒนาปัญญา นี่คือหน้าที่ของผู้ปฏิบัติ ไม่มีหน้าที่จะกระทำให้ใครคนใดคนหนึ่ง เขาชื่นชมยินดีเนี่ยนะ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเขา แต่ปฏิบัติเพื่อตัวเราเองเนี่ย ถ้าเราทำความรู้สึกอย่างนี้ได้ คิดจะทำให้คนอื่นพอใจก็จะไม่เกิดนะ คือต้องเพื่อตัวเราเองไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะ นี่คือแนวความคิดนะ ก็หมดปัญหาแล้วนะ